หลายๆคนชอบถามกันว่าเรามาทำงานอะไรที่ญี่ปุ่น มาค่ะ เราจะเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตำแหน่งงานของเราจริงๆก็คือเจ้าหน้าที่โปรโมทการท่องเที่ยวประจำเมืองชิปปุเบสึจังหวัดฮอกไกโดค่ะ เจ้านายให้เราไปทำอะไรเราก็ทำหมดนั่นแหละ หนึ่งในนั้นก็มีการออกบูธตามเมืองต่างๆเพื่อโปรโมทเมืองของเราด้วย และเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาก็มีงานที่เมืองอาไซคาวะ ชื่อว่างานเอคิมารุเชะหรือว่าตลาดหน้าสถานี ก็จะมีงานทั้งในตัวสถานีแล้วก็นอกสถานีอาไซคาวะ นี่ค่ะ เราจะพามาดูบูธของเมืองเรา บูธของเมืองเราอยู่ที่หมายเลข หกสิบเอ็ด ชื่อว่าบูธชิปุเบสึโจ หรือว่าบูธของเมืองชิปุเบสึ แล้วงานนี้มันมี สาม วัน เจ้านายก็เลยให้ผลัดกันไปทำ เราได้อยู่เวรวันสุดท้าย ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก เพราะว่าคนที่มาวันแรกกับวันที่สองเขาเตรียมไว้หมดแล้ว อย่างป้ายพวกนี้คนที่มาวันแรกก็เป็นคนจัดค่ะ ในวันสุดท้ายนี้จะมีคนอยู่เฝ้าบูธทั้งหมด สาม คน ก็คือเราแล้วก็รุ่นน้องอีกสองคน หน้าที่ของเราก็คือการจำราคาสินค้า นับสต็อก แล้วก็เรียนรู้วิธีเก็บเงินจากลูกค้า ก่อนจะมาที่นี่รุ่นพี่ก็ได้สอนเราแล้วว่าให้ไปเดินสำรวจรอบๆก่อน เผื่อลูกค้าถามว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่ไหน เราจะได้ตอบลูกค้าได้ถูก ตอนนี้จัดบูธเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะพามาดูสินค้าทีละอย่างที่เราขายนะ สินค้าทั้งหมดนี้เป็นของที่ผลิตในเมืองชิปุเบสึที่เราอยู่เอง ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของเราน่าจะจำได้ว่าเราพาไปดูโรงงานน้ำมะเขือเทศด้วย นี่ค่ะ เราก็เอามาขาย น้ำมะเขือเทศของเราจะมีทั้งหมด สาม สูตร คือสูตรใส่เกลือ สูตรไม่ใส่เกลือ แล้วก็สูตรพรีเมียมที่ผสมมะเขือเทศจิ๋ว ในเมืองเรามีของดีประจำเมืองก็คือบรอกโคลี เราเลยมีสินค้าที่ทำจากบรอกโคลีเยอะแยะเลย อย่างนี้ก็คือราเมงบรอกโคลี ส่วนนี้เป็นซอสที่ทานกับเส้นพาสต้าบรอกโคลี และนี่ก็เป็นข้าวที่ปลูกในเมืองเราเอง ชื่อว่าพันนานาซุโบชิ ถุงนี้อยู่ที่ราคา สามร้อย เยน กินได้ประมาณ สอง คนค่ะ ภายในบูธที่เราอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ มาแล้วค่ะ ลูกค้าคนแรก มาตั้งแต่เพิ่งเปิดร้านเลย คนที่ใส่เสื้อฟ้าๆนั้นก็อยู่บูธเรานะคะ แต่เขาเป็นคนที่มาจากบริษัทสินเชื่อ ที่เป็นแม่งานในการจัดงานนี้ บริษัทสินเชื่อนี้เขาจะส่งคนมาช่วยบูธละหนึ่งคน
いらっしゃいませ。ブロッコリーの特産品です。いかがでしょうか。トマトジュースもありますよ。いかがですか。パスタソースにも使えますよ。いかがでしょうか。
เวลาที่มาออกร้านเราจะต้องใส่เสื้อแบบนี้ค่ะ เสื้อแบบนี้เรียกว่าเสื้อฮัปปิ ข้างหนึ่งจะเขียนว่าฮอกไกโด อีกข้างหนึ่งจะเขียนชื่อเมืองชิปุเบสึ ส่วนด้านหลังจะมีเขียนเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เท่มากเลยเนาะ ซึ่งพนักงานแต่ละร้านเขาก็จะมีเสื้อฮัปปิที่ไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ คนนี้เป็นหน้าม้าเรา เป็นคนที่ทำงานเราเอง เขาเดินมาเจอพวกเราพอดี เราก็เลยบอกว่าช่วยทำท่ารับของให้หน่อยสิ ขายไม่ค่อยได้เลย เขาก็เลยมาช่วยนะคะ แถมยังซื้อน้ำมาฝากด้วย รู้สึกผิดที่ใช้งานเขาเลยอะ ส่วนนี้เป็นลูกค้าจริงๆค่ะ เห็นแบบนี้เราก็พอขายได้บ้างนะ หลังจากนั้นพอทำงานไปเรื่อยๆ เราก็จะแบ่งเวลากันไปพัก เพราะว่าเรามีกันตั้งสี่คน ก็จะแบ่งกันไปพักคนละหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าจะได้มีคนอยู่เฝ้าร้าน ตรงด้านหน้าสถานีก็มีงานเหมือนกัน แต่จะเป็นออกแนวแบบซื้อแล้วทานเลย มีร้านจากทั่วฮอกไกโดมาเปิดเลยค่ะ บางร้านที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็จะมีลูกค้ามาต่อแถวรอยาวนานมาก เรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเราก็เลยหาซื้อร้านที่ไม่ต้องรอ พวกปิงปิงยางๆนี่น่าโดนมากเลยอะ วันนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นโดนไต้ฝุ่นเข้าพอดี ฮอกไกโดก็โดนแค่ปลายๆค่ะ ก็เลยเจอแค่ฝนนิดๆหน่อยๆ คนญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะ คนก็เลยมากันเพียบเลย ภายในงานจะมีจุดทิ้งขยะแบบนี้อยู่หลายๆจุด เวลาจะทิ้งเขาก็จะต้องแยกขยะด้วย เป็นระเบียบมากๆ เราสะดุดตาเข้ากับร้านนี้ คือร้านคามาโบโกะ หรือว่าลูกชิ้นปลา นี่ก็ซื้อมาเยอะเลย กลัวกินไม่อิ่ม ขออนุญาตรีวิวว่ารสชาติก็โอเคนะคะ แต่มันค่อนข้างเหนียวไปหน่อย คือเนื้อมันแน่นเกิน กินไปกินมาติดคออีก ตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าเราจะกินแค่นี้แหละ แต่พอขากลับเจอหมูกับไก่ย่างก็เลยอยากกิน ตอนแรกจะซื้อแค่ไก่ย่าง แต่คนขายบอกว่ามีโปรโมชั่น ถ้าซื้อหมูหนึ่งไก่หนึ่งจะลดให้อีกร้อยเยน เราก็เลยซื้อมาเลยสองกล่อง สุดท้ายพอกินหมดก็เอาขยะไปทิ้งค่ะ เวลาจะทิ้งเขาก็จะมีแยกขยะนะคะ แยกเป็นพวกกระป๋อง ขวด แล้วก็ขยะเผาได้ ส่วนพวกเศษอาหารก็เททิ้ง พอเรากลับมาทำงานฝนก็เริ่มตก ลูกค้าที่อยู่นอกสถานีก็เลยหนีเข้ามาในสถานีกัน ทำให้ยอดขายเราพุ่งกระฉูดเลย พอถึงเวลาเราก็ต้องมาช่วยกันเก็บบูธ ก่อนที่จะมีการจัดงาน ทางผู้จัดเขาได้อีเมลมาหาที่ทำงานเราแล้ว แจ้งตารางเสร็จสรรพเลยว่าเราจะต้องขนของเข้ามากี่โมง แล้วก็ขนของกลับกี่โมง ซึ่งทุกคนต้องตรงต่อเวลากันมากๆ แล้วบูธมันก็มีเยอะ เขาก็เลยให้เวลาอย่างจำกัดค่ะ อย่างตอนขนของเข้ามาเขาก็ให้เวลาแค่เจ็ดนาทีเองนะ คือเราไม่มีเวลาโอเอเลยอะ แค่ยกของลงจากรถแล้วก็แยกกันไป ก่อนมาเราเลยต้องแบ่งหน้าที่กันให้ดี หลังจากเลิกงานแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็เก็บบูธกันทันที เก็บแบบเร็วมากๆ เนี่ยงานเพิ่งจบแค่สิบนาทีเอง บูธเก็บหมดแล้วอะ อ่ะ มาเล่าเรื่องงานของเราต่อ หลายๆคนเห็นเราลงเรื่องการเกษตรคงคิดว่าเราเป็นเกษตรกรใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นลูกจ้างของอบต.เมืองชิปุเบสึค่ะ เขาให้ทำอะไรเราก็ทำ มาที่ตรงนี้ต่อ ตอนนี้ทุกคนกำลังเข้าแถวรอรถมารับ ทางงานเขาให้เราแยกกัน คนที่ขนของก็คือคนที่ขนของ ส่วนคนที่ขับรถมารับก็จะอยู่ข้างนอก พอรถขับมารับเขาก็จะวอเรียก รถของทีมไหนมาถึงก่อนก็ให้ทีมนั้นขนของ เขาจะให้เวลาไม่เกินสิบนาทีต่อหนึ่งทีม พวกเราก็เลยมารอ standby กันตรงนี้ แล้วก็ให้รุ่นน้องผู้ชายเราเป็นคนขับรถมารับค่ะ ส่วนเรากับรุ่นน้องผู้หญิงก็จะช่วยกันขนของขึ้นรถ แล้วเราก็ต้องนั่งรถกันไปอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อกลับบ้านค่ะ จบแล้ว